ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวนะครับก็ AURA ถือว่าเป็นบริษัททองคำบริษัทแรกที่เข้าสู่ตลาดหุ้นไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากฟังมากๆว่าธุรกิจร้านทองตกลงว่ามันเป็นอย่างไรมันมีรายได้มันมีความเสี่ยงแบบไหนอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับแต่ก่อนอื่นให้อธิบายหน่อยนะฮะว่าบริษัทของเรานะครับออโรราดีไซน์จำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจอะไรอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเล่าเบื้องต้นนะครับว่า AURORA เนี่ยเปิดมากว่า 50 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาเนี่ยเราผ่านวิกฤตเนาะ แล้วก็ปรับตัวกับสภาพวิกฤตมาได้อย่างยอดเยี่ยมเนาะทำให้มีการเติบโตได้อย่างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ตัวบริษัทเองเนี่ยครับเรามี product ทั้งหมดอยู่ 3 หมวดหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอง เป็นของขวัญ แล้วก็เป็นเพชรนะครับ แล้วก็จะมีบริการเนี่ยที่เป็นบริการรับซื้อแล้วก็รับขายฝาก นะครับ
ครับ ก็จะแบ่งเป็นใน3ผลิตภัณฑ์ถูกไหมมันจะมี Modern Gold Modern Gold เนี่ยจะเป็น
ครับ
ทองรูปพรรณถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีอะไรนะ Design Gold
Design Gold ก็จะเป็นพวกหมวดของขวัญที่ทำจากทองครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็จะเป็น diamond ครับ เป็นเพชร
นะฮะซึ่ง3ธุรกิจนี้ Margin มันจะแตกต่างกันถูกไหมฮะ
ครับ
ครับเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ถูกครับถูกครับ โอเค ตัว Margin ทองเนี่ยก็ จะประมาณตั้งแต่5% gross นะครับ ก็จะประมาณตั้งแต่ 5 จนถึง
ครับ
15% นะครับ ขึ้นอยู่กับ ลวดลายเนาะ แล้วก็ หลักๆเนี่ยคือขึ้นอยู่กับลวดลายนะครับ ตัว Design Gold เนี่ยก็จะ margin ตั้งแต่ 20 ถึง 40% ตัว Diamond ก็จะประมาณ 40% ครับ
นะครับซึ่งสัดส่วนวันนี้ของเราเนี่ย โครงสร้างรายได้ของเราเป็นยังไงครับมาจากส่วนไหนมากมากมากกลางน้อยเชิญฮะ
โอเคครับ ก็จะเริ่มที่ตัว Modern Gold เนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 95% เลย ที่เหลือก็จะเป็น Diamond ประมาณ 3% นะครับ แล้วก็ตัวของขวัญเนี่ยประมาณ 2% กว่าๆครับ อันนี้คือรายได้นะครับ แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น ธุรกรรม financing ทองเนาะ ตัวนั้นน่ะไม่อยู่ในรายได้ แต่ว่าจะกระทบกับผล gross margin แล้วก็ direct ไปที่ net margin ด้วยนะครับ
ครับธุรกรรม financing ทองคืออะไรฮะเราปล่อย
ก็คือตัว financing ทอง
finance ให้กับเขาให้กับคนที่ซื้อทองเหรอครับหรือยังไงครับ
เป็นการปล่อย finance ก็คือคนเนี่ยเอาทองมา ไว้กับเรา แล้วเราก็ให้เงินคืนเขาไปครับ
ก็รับจำนำนั่นแหละ
เบื้องต้นหลักการจะง่ายๆประมาณนี้เลย คล้ายๆกันครับ แต่อยู่คนละกฎหมายกันของเราเรียกว่าการขายฝาก นะครับ แล้วก็การขายฝากนี่แหละ performance ค่อนข้างดีเติบโตได้อย่างยอดเยี่ยมเนาะก็ขึ้นจาก 1,200 มาเป็น 1,900 ล้านในปีนี้
ครับครับดอกเบี้ยขายฝากมันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่อะฮะ
นะครับ 15% ครับ
อืมครับผม
ข้อดีของมันคือความเสี่ยงต่ำมาก เพราะว่า ทางบัญชีตลอดระยะเวลาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนาะ ไม่ต้องตั้งค่าเผื่อสำรองเลยเหตุผล เพราะว่า
มันมีทองค้ำอยู่
เขาเรียกว่าอะไร นอกจากมีทองค้ำอยู่แล้วเนี่ยมูลค่าของทองณวันที่เราให้เงินลูกค้าเขาไปเนี่ย สมมุติวันนี้ทอง 28,000 เราให้เงินเขาไป 25,000 แล้วพอเอามาชนกับราคาทองทุกสิ้นงวดไตรมาสเนี่ยไม่เคยเกิดเขาเรียกว่าอะไรราคาที่เราให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต่ำกว่าราคาที่ สินทรัพย์ที่มีไม่ต่ำกว่าราคาทองณปัจจุบัน
ครับผม
เราพูดอย่างนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นมันจะมีการจำกัดความเสี่ยงอยู่แล้วนะฮะมันก็คล้ายๆถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกก็ลองไปลองไฟแนนซ์ทองดูก็ได้นะฮะกับออโรรานะครับหรือไม่ถ้านึกภาพไม่ออกผมคิดถึงเรื่องของจำนำแล้วกันนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยในการให้เรทก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ขาดทุน
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
ครับครับครับเอานะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้สัดส่วนรายได้เป็นอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะฮะ
ถ้าอยู่ในกรอสน่าจะอยู่ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะนะฮะมีอะไรอีกไหมคือธุรกิจทองคำวันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาขายผ่านอะไรบ้างขายผ่านร้านทองหรือว่าจะเป็นเรื่องของการ หลังๆมันเป็นเรื่องของสัญญาซะเยอะเลยมันเป็นยังไงฮะ
โอเคต้องเล่าอย่างนี้ครับออโรราเนี่ยไม่ค่อยมีสัญญาเนาะเพราะว่าเวลาคุยถึงสัญญาเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มต้นน้ำกว่านี้นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นโบรกเกอร์ขายทองจริงๆ
อืม
นะครับพวกนั้นเนี่ยก็จะมีการเล่นค่าทองดูค่าทองส่วนออโรราเนี่ยจะอยู่ปลายน้ำเนาะไล่ตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเป็นโบรกเกอร์ทองก็คือนำเข้าส่งออกทองจากต่างประเทศเลยถัดมาจะเป็นโรงงานถัดมาจะเป็นร้านค้าส่งเราเป็นร้านค้าปลีกนะครับอยู่ปลายน้ำเลยก็คือเจอผู้บริโภคแล้ว
ครับผม
ฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เป็นตัวที่เล่นสัญญาลูกค้าเราก็จะไม่สนใจเรื่องราคาทองขึ้นลงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับลูกค้าเราจะซื้อเป็นของขวัญซื้อเป็น
อืม
stock value ของ money ที่บอกว่าเขาซื้อมาแล้วเนี่ยทองของเขาเนี่ยนะจะไม่หายไปไหนไม่เหมือนเงินในแบงก์เวลามีคนมายืมคนมาขอแล้วค่อยๆออกอันนี้ก็คือจะเก็บได้เลยก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มนี้มากกว่าครับ
อ๋อก็เป็นลูกค้าร้านทองเนี่ยแหละนะฮะตามปกติเลยนะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็น
ใช่ครับใช่ครับ
real demand นะใช่ไหมนะวันนี้เป็น real demand หรือว่าซื้อลงทุนด้วย
ใช่ ครับ อู้ลงทุนน้อยมากเลยครับส่วนใหญ่เป็น real demand ทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม ครับสัดส่วน real demand นี่ประมาณสักเท่าไหร่ 90% up ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับส่วนทองงั้นทองแท่งเราก็น้อยสิ มีเยอะไหม
เราไม่มีทองแท่งเลยคือปกติร้านทองเนี่ยเราจะตัดทองแท่งด้วยน้ำหนักเนาะพอมันเป็น10
ไม่มี ครับ
บาทขึ้นไปอย่างเงี้ยจะเริ่มเป็นทองแท่งแล้วออโรราไม่มี
ครับผม
นะครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนั่นคือว่าเวลาคุณดูออร่าคุณต้องดูในเรื่องของ demand ที่แท้จริงของทองนะครับช่วงตรุษจีนเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพตรงนี้เยอะมากเลยนะฮะวันนี้เรามีกี่สาขาครับ
ทุกวันนี้เนี่ยมี266สาขานะครับ แล้วก็จำนวนสาขาเนี่ย มันจะพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งก็คือปกติถ้าเคยเห็นนะฮะร้านทองส่วนใหญ่ก็จะมี1สาขาไม่ก็มีอยู่แค่ใน
อืม
จังหวัดตัวเองเล็กๆอย่างเงี้ยครับ 4-5 สาขาตามจำนวนญาติที่เปิดเหตุผลเพราะว่ามันต้องการใช้ระบบมากเลยลองจินตนาการว่าถ้าเป็นเราเองเนี่ยจะให้คนเฝ้าทองที่หน้าร้านหนึ่ง20-30 ล้านเนี่ยโดยตัวเราไม่อยู่ก็ยากถูกไหมครับแต่ออโรราเนี่ยขยายสาขาเป็นร้อยสาขามากว่าร้อยกว่า10
อืม
ปีแล้ว นะครับทำให้เรามีระบบระเบียบการจัดการเนาะสุดท้ายนอกจาก
ครับ
internal control external control เรายังมีประกันที่ cover ทำให้พวกนี้เราสามารถขยายเปิดตัวได้อย่าง สบายใจนะแล้วก็สามารถ scale up ได้อย่างง่ายแหละเพราะระบบระเบียบการจัดการเราค่อนข้างพร้อมครับ
ครับผมอ่ะนะฮะทีนี้ก็ต้องมาถามเรื่องของกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจการขายทองของเราหน่อยว่าเรามีกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรครับ
ครับกลยุทธ์ของเราตอนนี้ครับเนื่องจากเราเข้ามาระดมทุนเนาะกลยุทธ์เรามีอยู่2เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกคือขยายสาขาให้เยอะที่สุดเนาะเพื่อที่ทุกพอร์ตใน Aurora เนี่ยจะโตก็คือทั้ง3 product บวก1 service ก็คือ financing ทองหรือว่าทองมาเงินไปนั่นเองนะครับก็จะทำให้ทั้งพอร์ตนี้โตเป็นสัดส่วนเนาะตามจำนวนสาขาเราก็คาดหวังจะเปิดจาก260กว่าสาขาเนี่ยเป็น409สาขานะครับ
โอ้
ภายในปี67
อืม
นะครับส่วนที่2เนี่ยเราก็โฟกัสให้ตัวที่เป็น High Product Margin เนี่ยว่าในเคสนี้เนาะเราพูดถึง Financing ทองเป็นหลักเลยนะครับก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยโตจาก 1,900 ล้านณปัจจุบันเนาะโตไปเป็น 3,800 ล้านเนาะณปี67ครับ
อืมโอ้โหเท่าตัวเลยนะครับครับ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะดำเนินการไปแต่ทีนี้ผมต้องถามอย่างนี้ว่าวิธีการดำเนินธุรกิจทองคำเนี่ยแน่นอนแหละครับทองมันมีความผันผวนมันมีความการขึ้นลงมันมีทั้งซื้อนะฮะมันมีการทั้งขายด้วยถูกไหมฮะวิธีการจัดการเรื่องพวกนี้เราจัดการกันแบบไหนอย่างไรล่ะครับ
ครับ โอเค พูดในมุมของทองก่อนละกันนะครับในมุมของทองเนี่ยจริงๆเราบริหารจัดการเนี่ยโดยใช้ Data มา cover มันอยู่แล้วฉะนั้นทุกวันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราถ่ายไปทั้งหมดกี่กิโล นะครับกี่ชิ้นกี่กิโลเราก็จะซื้อเติมจำนวนชิ้นจำนวนกิโลให้เต็มวัน แปลว่าทุกวันสมมติเลเซว่าผมขายออกไป20กิโล ผมก็จะซื้อของใหม่เข้ามาแค่20กิโล แปลว่าทุกวันผมทำการ natural hedge ตัวมันเอง วิธีนี้ก็จะทำให้ต้นทุนของผมเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับราคาทองณปัจจุบันมากที่สุดแล้วสิ่งที่เราทำอะครับเราก็ไปเร่งรอบหมุนหรือว่า inventory turnover ซึ่งจากการใช้ Big Data ของเราเนี่ยครับ3ปีนี้เราล่นจาก120วันเนี่ย เนาะในการ turnover รอบหมุนทั้งหมดเนี่ยเหลืออยู่แค่90วันละแล้วเราก็มีเป้าหมายที่จะทำให้ตัวนี้เร็วขึ้นเร็วขึ้น
ว้าว อืม
นะครับถ้ามันเร็วขึ้นสิ่งที่ Aurora ได้รับจะได้อะไรสิ่งที่ Aurora เนี่ยจะได้รับก็คือเราขายมีค่ากำเนิดใช่ไหมครับตอนหักรับซื้อเนี่ยเรามีส่วนต่าง นะครับเรายิ่งหมุนรอบนี้เร็วเท่าไหร่ครับเราจะได้กำไรจากทั้งขาขายและขารับซื้อ ก็คือไม่ว่าจะทองขึ้นหรือทองลงเนี่ยถ้าทองขึ้นเราก็จะรับซื้อแล้วกำไรเยอะถ้าทองลงเราขายดีก็กำไรเยอะใช่ไหมครับฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ทองขึ้นหรือทองลงเนี่ย
อืม ครับ
Aurora ก็จะมีกำไร
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยในความเสี่ยงก็คือคนชอบถามกันเยอะก็คือเรื่องขายฝากเนี่ยเอ้ยเขาเอามาฝากแล้วทองมันลงลูกค้าจะปล่อยหลุดไหม อย่างเงี้ยครับ จริงๆก็ต้องเรียนตามตรงว่าลูกค้าเราเนี่ยเวลาถ้าเกิดเขาจะฝากเนี่ยครับเขารักของชิ้นนี้แล้ว
อืม
นะครับคือถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาขายเลยเพราะขายได้เงินเยอะกว่า แต่พอฝากเนี่ยเขาก็ต้องตั้งใจที่จะเก็บรักษาชิ้นนี้ฉะนั้นลองจินตนาการว่าเป็นของที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาได้กำไรขาดทุนไป500เนี่ยเราจะขายทิ้งเลยไหมก็คงยากถูกไหมครับเขาก็จะรักษาของชิ้นนี้ก็เลยความเสี่ยงก็เลยน้อยนะครับแล้วก็อย่างที่ก๊อฟเรียนแจ้งไปเบื้องต้นนะครับว่าขนาดสำนักงานบัญชีเนี่ยเวลาเขามาตรวจเราก็ยังไม่ให้ตั้งค่าเผื่อเลยเพราะว่าเราก็มีการ
อืม อืม
มอนิเตอร์เนาะแล้วก็มีการดูราคาเนี่ยที่ค่อนข้างโอเคทำให้ไม่ค่อยเกิดเขาเรียกว่าอะไร
อืม
การหลุดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกๆการหลุดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังออกมาเป็นกำไรด้วยครับ
ครับ <laughs> ครับส่วนใหญ่จะเป็นกำไรนะฮะสำหรับ จำนำทองหรือว่าจะเป็นการ financing ทองคำตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้ผมติดใจเรื่องของ วิธีการดูบริษัทของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำวงจรเงินสดได้ ให้มันน้อยต่ำลงเรื่อยๆนั่นหมายถึง performance ดีขึ้นถูกไหมครับผมดูปี 64อยู่ประมาณสัก90วัน9เดือนนี่เจ๋งมากเลยนะ
ถูกครับ
75.58 วัน โอ้มันค่อนข้างเร็วฮะมันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากกลยุทธ์อะไรครับความต้องการทองมันมากหรือมันเกิดจากอะไรฮะ
โอเคคือจริงๆปีนี้เนี่ยเราโฟกัสเรื่องตัวเขาเรียกว่าอะไร inventory เป็นหลักเนาะ อย่างที่บอกครับคือพอเราเข้าตลาดเนี่ยเหตุผลเพราะเราต้องการ working cap
อืม
ทีนี้การหมุนรอบของมันเนี่ยกับจำนวนของที่ขายไปเนี่ยเราเลยต้องโฟกัสพอเราโฟกัสเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า product ไหนขายดีก็รอบหมุนก็จะเร็วขึ้น
อื
อย่างเงี้ยครับก็จะมาโฟกัส
ม
product ให้เขาเรียกว่า
ครับ
high turnover rate สูง
อ่า
ครับก็ทำให้ turnover rate มันต่ำลงไปเรื่อยๆครับ
ผมถามนิดนึงสิ 90 วันกับ75 วันตอนนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตลาดผมไม่แน่ใจนะว่าเรามีข้อมูลหรือเปล่าถ้าเปรียบเทียบกับตลาดเนี่ยถือว่าเป็นยังไงฮะ
จริงๆเราไม่มีข้อมูลผมเรียนตามตรงเนาะแต่ว่าดูจากสายตาเนี่ยปกติร้านทองทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ได้สาขาเยอะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องทำแบบนี้
อ่า
เพราะเขาไม่ได้อยากขยาย
ครับครับ
ใช่ไหมครับเวลาเขาได้เงินมาเขาก็เติมทองเข้าไปเลยได้เงินมาเขาเติมทองทำให้ตัวเขาเนี่ยหนักกว่าตัวเราเยอะ
อืมครับ
inventory ของเราเนี่ยต้องบางเพราะว่าพอถึงหนึ่งจุดที่เรารู้สึกว่าโอเคร้านนี้เรามอนิเตอร์แล้วว่าเขาควรจะมีทองเท่านี้สำหรับการขายพอภายใน 3-5 วันที่เราจะเติมรอบเนี่ยเราก็โอเคเราก็พอละเราก็หาที่เปิดสาขาใหม่ logic ของ Aurora เนี่ยเราจะใช้ข้อมูล Data เนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าตรงเนี้ย ถึงจุดพอเพียงพออินตัวของจำนวนทองที่มีกับลูกค้าของห้างนี้หรือยัง
อืม
ถ้าถึงแล้วมีแล้วเราก็เปิดสาขาเพิ่มครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่ามันลดมาหลายๆจำนวนวันมันลดมามากๆเราจะเปิดสาขาเพิ่มจำนวนวันลดมาเราก็จะเปิดสาขาเพิ่มเพื่อทำให้มันสามารถที่จะรันได้
ต้องพูดว่าถ้าจำนวนวันเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะหยุดเติมทองเปิดสาขาเพิ่ม
โอเคครับผม
ใช่ใช่ใช่
โอเคนี่คือสิ่งที่วิธีการดูทองคำคุณผู้ชมผมเชื่อว่าหลายคนยังงงอยู่เลยเฮ้ยเขาดูกันอย่างนี้เหรอวิธีการดำเนินธุรกิจการขยายเป็นอย่างนี้เหรอเพราะจริงๆแล้วทองคำถ้าพูดถึงเนี่ย มาจิ้นมันไม่ได้สูงมากถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับค่ากำเนิดทั้งหลายแหล่เนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นค่าช่างนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันรันเกี่ยวเรื่องของการขาย
ใช่ใช่ครับ
turnover ถ้ามันดีขึ้นมันจะทำให้ธุรกิจมีการเติบโตเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ คุณอนิพัฒน์เป็นทายาทรุ่นที่2ของออโรราถูกไหม
ใช่ครับ รุ่นที่สามครับ
รุ่นที่3นะฮะ เราวางแผนการเติบโต ยังไงจากรุ่นแรก วิธีคิด
โอเค คือจริงๆยังโชคดีนะครับที่ทันทั้งรุ่นสามเนี่ยโชคดีที่ทันทั้งรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองนะครับก็จะเห็นตั้งแต่เขาฮัมโบมาตลอดนะครับแล้วก็ผ่านทุกวิกฤตมาฉะนั้นเราก็ยังทันเรื่องราวต่างๆของทางอากงแล้วก็ทางป้าป้านะครับทีนี้เราก็เอาหลักคิดเอาวิธีการดำเนินงานมาใช้ก็คือเราเนี่ยล้มเร็วลุกเร็วเราเรียนรู้เราทดลองใช่ไหมครับสุดท้ายเนี่ยถ้าทดลองสำเร็จแล้วเราจึงขยายผล นะครับทำให้ออโรราเนี่ยจริงๆแล้วเรามีหลายแบรนด์มากนะครับก็จะมีทั้งหมดเป็นแบรนด์ออโรราเองก็ดีเป็นแบรนด์เซ้งเฮงเองก็ดีที่จับคนละ target กันแต่ขายทองในห้างเหมือนกัน นะครับมีแบรนด์น้องใหม่ที่ชื่อทองมาเงินไปนะครับก็เป็น service ในทั้งตัวออโรราและเซ้งเฮงเองแล้วก็จะเป็น stand alone ที่เข้าถึงลูกค้าด้วยร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่โฟกัส เรื่อง ขายฝากเลยแล้วก็จะอยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็ยังมีแบรนด์ที่เป็น
อืม
High Product Margin ไม่ว่าจะเป็นตัวเพชรเองแล้วก็ตัวดีไซน์โกเองที่เป็นของขวัญ
อืม ครับครับ
อย่างเงี้ยครับเราก็มีการแตกแบรนด์เพื่อจับกลุ่มลูกค้าให้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมนะฮะคือทุกสาขาของ Aurora เนี่ยสามารถที่จะ finance ทองได้
Financing
financing ทองได้นะครับถ้าผมขาดเหลืออะไรผมก็ไปหาได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ ได้เลย <laughs> ได้ทุกยี่ห้อเลยครับ
ครับผมอ่ะนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมให้คุณผู้ชมดูหน่อยหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องของรายได้การขายนะครับจริงๆแล้วสินทรัพย์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีการระดมทุนเข้าไปนะครับนี่คือ cash วงจรเงินสดนะฮะนี่สำคัญเวลาที่คุณผู้ชมต้องดูนะครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก8นะครับอัตราดอกเบี้ยทั้งหลายแหล่นี่ให้คุณผู้ชมดูภาพนะฮะทีนี้ผมถามอย่างนี้เรากำลังเข้าสู่ตลาดหุ้นนะครับ แน่นอนแหละสิ่งที่เกิดขึ้นมานั่นก็คือว่าคนเขาก็จะต้องคาดหวังเกี่ยวเรื่องของว่า ธุรกิจทองคำมันดียังไงนะฮะมันจะมีการแบบว่าเติบโตได้ดีโอกาสในการเติบโตมันจะเป็นขนาดไหนอย่างไรโดยเชิงของปกติแล้วเชิญคุณอนิพัฒน์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ โอเค จริงๆถ้าในเชิงปกติเนี่ยนะครับเราต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าตลาดนี้ใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นตลาดขายทองหรือ financing ทองเอายกตัวอย่างนี้นะฮะร้านทองทั้งหมดเนี่ยที่เป็น direct competitor ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 9,000 แบรนด์
อืม
ตีให้ต่ำๆเลย1แบรนด์มีแค่1สาขาก็พอ
ครับ
ก็เท่ากับมี 9,000 สาขา AURORA ทุกวันนี้มีอยู่ 200 สาขา ถ้าถามว่าเราอะกิน market share อยู่กี่เปอร์เซ็นต์เรากินอยู่ 2% เองนะครับ
อืม
ขนาดเราที่คนรู้สึกว่าใหญ่ขนาดนี้มีอยู่
ครับ
2% แปลว่า 1 ล้านมันเท่ากับ 0.01% เองใช่ไหมครับทีนี้เราก็เลยบอกว่าโอ้โหโอกาสการเติบโตเนี่ยมีสูง
อืม
แล้วแบรนด์ที่
ครับ
active บวกกับมี system พร้อมในการขยายเนี่ยมีน้อย นะครับฉะนั้นการที่เราเข้ามาระดมทุนเนี่ยก็จะเป็น huge jump เลยเนาะในการที่จะเติบโตได้อย่างยอดเยี่ยม
อือฮึ
นะครับ
ครับผม
ทีนี้เรายังสามารถคือธุรกิจร้านทองเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้ก็เรียนไปแล้วเนาะว่าในทองขาขึ้นเราก็สามารถทำกำไรได้ในทองขาลงเราก็ทำกำไรได้แปลว่ามันเป็น defensive stock ชั้นเยี่ยมเลยถูกไหม
อืม ครับ
ไม่ว่าในเศรษฐกิจไหนเนี่ยเราก็ยังทำงานอยู่ได้ เราเพิ่มเติมคือเรามีหนึ่งธุรกิจเนาะที่เราโฟกัสมากๆก็คือ financing ทองเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ AURORA เป็นหนึ่งในหุ้น growth stock ที่ยอดเยี่ยมอีกเหมือนกันก็คือเราสามารถทำ financing ทองในตลาดที่เราบอกว่าเรามีแค่ 2%
อืม
ให้เติบโตได้อีกมากมายเลยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคโอกาสการเติบโตสูง
อืม
และไอ้ financing ทองของเราเนี่ยถึงแม้ว่า ตัว cap ของ ดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ 15% แต่อย่าลืมนะครับว่าความเสี่ยงมันต่ำมาก เรา liquidate ของการได้ทรัพย์สินมาแล้วเอาไปขายต่อเพื่อ
ครับ
turn over กลับมาเป็นเงินเร็วมาก
อืมครับผม
ฉะนั้นความเสี่ยงมันต่ำโอกาสเติบโตสูงเราก็เลยมองหุ้นว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ตัวเราเองเนี่ยมองว่ามีศักยภาพ คนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วออโรร่าไม่ทำตั้งนานแล้วสิ่งที่เราขาดนะครับเราไม่ได้ขาด ทีมงานเราไม่ได้ขาดระบบสิ่งที่เราขาดคือเราขาด working cap หรือว่าทุนนั่นเอง ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมาระดมทุนวันนี้ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะระดมทุนส่วนใหญ่นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเม็ดเงินเอาไปใช้ใน working cap นะครับก็คือซื้อทองเนี่ยแหละเข้ามานะครับขยายสาขาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอ่ะท้ายที่สุดแล้วเอ๊ะเราจะเข้าตลาดกำหนดวันหรือยังครับเข้าวันไหนอย่างไรฮะ
กำหนดวันแล้วครับวันที่ 29 พฤศจิกายนครับปีนี้เลยครับ
ที่ ครับผมนะฮะส่วนราคา IPO ก็มีเรียบร้อยแล้วขายไปเรียบร้อยแล้ว
10.9 บาท
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
ตอนนี้ก็คุณผู้ชมก็ไปรอลุ้นในตลาดแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเอาล่ะครับ สุดท้ายฝากถึงนักลงทุนสักหน่อยนึงเชิญฮะ
ครับก็ AURORA นะครับเป็นบริษัทที่ อยู่คู่คนไทยมา 50 ปีแล้วเนาะแล้วก็ผ่านวิกฤตต่างๆมาได้มากมายนะครับแล้วก็แข็งแรงแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงนะครับวันนี้ก็มาถึงจุดที่มีโอกาสที่อยากจะก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็เลยฝากไว้ให้พี่ๆทุกคนคอยติดตามเนาะแล้วก็ดู performance ของ AURORA ละกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผมอ่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่า จริงๆแล้วผมติดใจหน่อยนึงแต่ผมขอประมาณสัก2 นาทีได้ไหมอ่ะผมอยากรู้ทิศทางราคาทองคำอ่ะผมอยากเห็นภาพอ่ะว่าคือวันนี้เราฟังจากคุณอนิพัทธ์แหละเรารู้อยู่แล้วแหละว่าของเราเนี่ยจะไม่ค่อยเกี่ยวเรื่องของความผันผวนเพราะเราจะซื้อวันต่อวันเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในวงการนี้เนี่ยเราประเมินราคาทองคำเป็นแบบไหนอย่างไรอะครับเหมาะกับการซื้อไหมช่วงนี้หรือยังไงครับ
ได้เลยได้เลย ครับ โอเค คือจริงๆเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันจะมีตัวแปรอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือจริงๆถ้าเศรษฐกิจดูทรงไม่ค่อยดีราคาทองจะขึ้น ใช่ไหมครับพวก recession กำลังจะเกิดสงครามอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆพวกนี้ตัวแปรความตึงเครียดเหล่านี้ก็อยู่ใน มุมมองที่รู้สึกว่าอาจจะขึ้นได้ แต่กลับกันเนี่ยเรามี USD เนี่ยที่เป็นตัวคู่กับราคาทองก่อนเทิร์นมาเป็นไทยบาทเนี่ยนะครับ ตัว USD เองเนี่ยเขาก็มีการออกมาตรการที่ขึ้นดอกเบี้ยเนาะตอนนี้อาจจะชะลอการขึ้นแต่ยังดูเป็นทรงขึ้นอยู่อย่างเงี้ยครับก็ทำให้ราคาทองยังทรงๆในมุมส่วนตัวยังคิดว่าอยู่ในมุมไซด์เวย์นะครับอาจจะขึ้นลงในกรอบกว้างๆหน่อยนึงครับ
ครับผมนะฮะแล้วเหมาะกับการซื้อช่วงนี้เราไปรอตรุษจีนไหม
เหมาะไหมจริงๆอันนี้ยากเหมือนกันเนาะเพราะจริงๆไม่รู้ว่าใครจะออกมาพูดอะไรหรือว่ามันจะมีเหตุการณ์ตึงเครียดเพิ่มเติมเท่าไหร่
ครับ มันจะมีความผันผวนจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะฮะแล้วทำให้ดอลลาร์เขาแข็งนะครับแต่วันนี้ดอลลาร์มันอ่อนๆลงมานะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มันจะอยู่ข้างๆอยู่อย่างนี้ออก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่
sideway ด้านข้างก่อน
ครับ
ครับกรอบเท่าไหร่อย่างไรอ่ะ
โอ้โหถ้าลึกขนาดนั้นก็ไม่มั่นใจเลยครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> คือจริงๆอย่างที่บอกแล้วเราเป็นค้าปลีกจริงๆครับเราไม่ได้สนใจราคาทองมากมายแต่เราก็ดูเทรนด์ไว้มอนิเตอร์ตัวเราเองอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ครับ ครับปลีก ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณอนิพัทธ์ครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ